สมมติวันนี้ศาลไม่ได้ให้ขยายเวลาในรอบที่2ค่ะในเรื่องของการต่อสู้ทางกฎหมายเนี่ยพรรคก้าวไกลจะเกิดความเสียเปรียบไหมคะพี่
ก็ต้องถือว่า เราก็ไม่ได้รับ โอกาสให้ต่อสู้คดีที่มีความร้ายแรงขนาดนี้อย่างเต็มที่ เมื่อวานประชุมสสพรรคก้าวไกลก็พูดจากันหลายเรื่องนะครับ เรื่องหนึ่งก็คือเราได้แจ้งสสไปว่าเราได้ยื่นขอขยายระยะเวลาในการส่งคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหานะครับต่อศาลรัฐธรรมนูญเพิ่มไปอีก30วันนะครับซึ่งได้ยื่นไปแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเพียงแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีการประชุมนะครับก็จะประชุมอีกทีก็คือวันนี้นะครับซึ่งก็หวังว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะ อนุญาตนะครับให้ขยายการส่งคำชี้แจงนะครับเพราะว่าในคดีนี้เนี่ย ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันมีความจำเป็นที่จะต้องลงรายละเอียดเยอะนะครับทั้งในแง่ข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายในการต่อสู้คดีซึ่งมีโทษร้ายแรงมากก็คือยุบพรรคการเมืองและก็ตัดสิทธิ์คณะกรรมการบริหารพรรคนะครับดังนั้นเนี่ย ระยะเวลาที่ผ่านมาที่ศาลรัฐธรรมนูญให้เนี่ยคือตอนแรกให้ระยะเวลาเราแค่15วัน ในการส่งเอกสารเราขอขยายต่อ30วันก็ให้อีกแค่15วันรวมกันเนี่ยแค่เดือนเดียวนะครับเราคิดว่ามันไม่เพียงพอในการแสวงหาข้อเท็จจริงและรวมถึงการพูดคุย ขอความร่วมมือกับคนที่เราจะขอมาให้เป็นพยานนะครับมันจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาก็หวังว่าวันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาตามคำร้องของเรา